บุกบ้านของแองจี้ เฮสติ้งก่อนจะเจอระเบิดเลบานอนหรูหรามหาเศรษฐีบ่อน้ำมันเลยล่ะค่ะ เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อหลายปีก่อนค่ะสำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งอย่างแองจี้ เฮสติ้งซึ่งเธอนั้นได้ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้ในอย่าง มากมายกันเลยทีเดียวทางด้านชีวิตครอบครัวของเธอได้สมรสกับหนุ่มทาลิกคาดดูแล้วมีหนุ่มหล่อลูกครึ่งสิงคโปร์คูเวตมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะและได้ย้ายไปสร้างครอบครัวที่บ้านของสามีอยู่ใจกลางกรุงเบรุตประเทศเลบานอนเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสืบเนื่องจากเหตุระเบิดอย่างรุนแรงซึ่งสร้างความเสียหายยับเยินเลยทีเดียวค่ะรวมถึงเป็นวงกว้างด้วยให้กับท่าเรือหลักที่จะอยู่ริมชายฝั่งกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนซึ่งช่วงเย็นของวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดสิบ คนแล้วล่ะค่ะและได้รับการบาดเจ็บอีกประมาณ สี่พัน คนใน เฟซบุ๊ก ของแองจี้เองใน เฟซบุ๊ก ของแองจี้ได้ออกมาเผยความเสียหายเป็นภาพที่เธอได้รับผลกระทบทั้งกระจกแตกหน้าต่างหลุดเสียหายมูลค่าไม่น้อยเลยล่ะค่ะยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ